เอาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทีนี้ อ่าอีตีนุ่งหมูก็โอ้ยไม่ทนแล้วครับไม่ได้สนแล้ว ไม่ใช่หน้าแม่กูได้บาทนี่ อืมไม่ใช่หนังหน้าแม่กูนะ พี่หวานใจ เพื่อนในมือถือมีเยอะแยะกลัวอะไร <laughs> เพื่อนเพื่อนในมือถือบอก โอ้ยเพื่อนในมือถือ มาพี่น้องก็พี่น้องในมือถือ <laughs> นี่นะคะพี่น้องของเราสามารถพกพาไปได้ ใส่กระเป๋าก็หลิบยัดใส่กระเป๋าก็สามารถพกพาได้ค่ะเออนะ นะป้าน้อยสวัสดีครับเมื่อปลาเข็งคางดำกลับไปกับมันแล้วตีไปแล้วพี่ไปขโมงกระเหม็นแล้วเห็นไหมพี่เห็นความแปลกไหม อ่าพี่เห็นความแปลกไหมผมคิดแต่ว่าสองคนนี้นะครับนะทำไมอีนี่ไม่ไปอีนี่ก็ไม่ได้ติดการติดงานอะไร ใช่ไหมพี่พี่หวานใจ สองอ่ามันก็ไม่ได้ติดการติดงานอะไรแต่ทำไมเขาถึงไม่ชวนล่ะ นะครับอ่าไปแล้วเขาก็ขึ้นไลฟ์เลยเพื่อแสดงเห็น อะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อจะถือถึงอะไร นะครับแล้วเขาไลฟ์สดพร้อมกันสองช่องเลยนะ วันที่เขาไปเที่ยวนั่น นะครับ อ่าเพื่อจะจะบ่งบอกว่าอีนี่กูไม่เอามึงแล้ว เออฮะ เรื่องนี้เอ่อเรื่องนี้ไผ่หน้าแตกเรียกอ่านักเรียนพยาบาลได้ นะ คะจะไป เย็บแผลให้ ลุงตั้มเหรอ เรื่องนี้ไผ่หน้าแตกเรียกนักเรียนพยาบาลได้นะผลว่า <laughs> เอาจะไปเย็บแผลให้ เอาเข็มยังเข็มยิบกระสอบสิ <laughs> อ่าบ่ต้องบ่ต้องสียามึนยาซ่าเด้อ <laughs> เออนะครับนะ มันก็เป็นแบบนั้นเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ การระแวงกัน อ่าการระแวงกันครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันเป็นแบบนั้น เหมือนจงใจแหละครับจงใจนั่นแหละจงใจที่จะให้มันเป็นแบบนี้ นะ พยายามอยู่แหละนะแต่มันถึงเวลาแล้วก็เลยออกมาพูด เจ้าพูดขำแท้ช่างตั้ม เอฟ ซี อย่าลืมไปสนับสนุนปลาร้า ลุงป้านะแซ่บๆบ่เออ นะครับ มันเป็นแบบนั้น แล้วเห็นไหมครับปลาเข็งคางดำก็ไปแล้วได้บาทนี่ไปแล้วไม่มาสนเลยนะพี่รัตนาพี่เจนดีคุณ วิราวัน เห็นไหมล่ะ นะครับอืม ไม่ได้สนเลยได้ไม่ได้หัวซาเลยนะบาทนี่ เห็นไหมไปแล้วเปิดตลาดแล้วมันก็ได้ เอฟ ซี ของมันแล้ว เอาพี่มะพร้าวไปไหนล่ะทีนี้ พี่หัวดำก็ไปแล้ว เออแล้วพี่อะไรอีกทีนี้พี่รอก็ไปแล้ว พี่น้องของหนูละไปหรือยัง ฮะ อ๋อพี่น้องของหนูก็ไปแล้วครับหมดเงินเป็นหลายแสนก็ไปอลาดแล้วทีนี้ อ่ะพี่น้องของหนูไม่ <laughs> ทำกระเบื้องอะไรปูพื้นปูพื้นบ้านให้บอก ฮะ อ๋อไม่ได้ทำไม่ได้ทำพื้นให้เนาะ <laughs> ไปแล้วครับ เปิดอลาดเบิดแล้วบัดนี้ โอ้ย ครับผมนะพี่จงกลนี่ก็สุ <laughs> เห็นไหม อ่าพี่มะพร้าวก็ไปได้ไม่ได้เห็นเอ่ยชื่อพี่มะพร้าวเลยวะ ไปไหนวะ นะครับไม่เห็นเลย นี่แหละครับตัวเองเก่งอวดดีอวดเก่ง คนที่เขาเคยช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะไปลืมบุญคุณคน นะครับให้รักษาน้ำจิตน้ำใจเขาไว้ เอฟ ทรง เอฟ ซี เนี่ย นะ ฮะ อะไรนางจุฑามาศ ปลาเข็งคางดำบ่ฮะ อ๋อแต่ละคนกว่าจะได้แสง อ่าเข้าตัวหมดไปเท่าไหร่ใช่หมดเยอะพี่หมดเยอะอย่างพี่รอนี่ก็หมดเยอะ อ่าพี่หัวดำนี่ก็หมดเยอะนะ พี่เห็นไหมครับการที่เขาจะเอาพี่รัตนาวดีมะพร้าวน่าจะไปพร้อม กับพลังรักทรัพย์ไหม น่าจะพี่นะมันไม่ไม่ค่อยเห็นเอ่ยไงพี่
ออกพร้อมกับพี่พี่หยุดมั้ง
หืม อืมน่าจะออกมาพร้อมกับพี่หยุดหรือเปล่าหรือยังไงนะ นี่แหละครับ ไม่ใช่ว่าเขาดูจากพฤติกรรมไงพี่ ตอนนี้ก็
เพราะว่ามันมีการ มันมีการเอ่อให้เขารับหน้าที่ต่อไง
อืมให้พี่มะพร้าวตอนนั้นใช่ไหมให้พี่มะพร้าวรับหน้าที่ต่อจากพี่หยุดใช่ไหม
ให้รับหน้าที่ ต่อจากพี่หยุดอะไรนี่แหละ
อ๋อน่าจะเป็นแบบนั้น
แกก็เลยเหมือนกับประมาณว่าไม่อยากยุ่งอะไรมั้งก็เลย เงียบไปเลยมั้ง
อืมมันเป็นแบบนั้นก็เลยเงียบไปเลยเนาะ
เห็นมีคนนั้นเหมือนแบบตั้งตั้งให้แกรับหน้าที่ต่อ
ใช่ อ๋อให้พี่มะพร้าวรับหน้าที่ต่อโอ้
อืม
เอาก็ไปดีแหละพี่มะพร้าวเอ้ย
อาจจะยังอยู่ก็ได้แต่ว่าแกไม่อาจเออแกอาจจะไม่
อืม มันไม่เหมือนเดิมไงไม่เหมือนเดิมไง
อืมมันไม่เหมือนเดิม
เขารู้พฤติกรรมแล้วก็สันดานไงพี่ นะครับ <coughs> คนคนนี้ช่วยไม่พอหรอกเฮ้อปลาเข็งมันตายแล้วบอกฮะ มันไปเขมรบุญเด้อครับนะ
มันไปรัฐบาล
เออมันไปรัฐบาลแล้ว
ไปเล่นการเมืองแล้ว
ไปเล่นการเมืองแล้วไม่เล่นกับหยวกเน่าแล้วฮะ
ผู้หนึ่งไปช่องพระ เขาวงการพระผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งเขาวงการการอันเมือง
บักฮา บักฮาไปเรื่องพระมันนี่
ไปเข้าเข้าวงการพระ
เออบักฮานึกมันไปเรื่องการเมืองมันนี่ไปเขมร โอ้แต่ละคนนี่ก็ได้นะ มากากยังยังพ่อเพ่เว่อยู่มองนี้มองเก้าอยู่ไปว่าได้บักกันนั้น เออไปไม่ได้ไงครับ ไปบ่ได้ครับบางนั้น
สังคมสังคมไม่ยอมรับ
บ่ยอมรับครับหน่อยนึงก็ จกขี้ดังใส่เขา <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าใหญ่ในตัวจะไปทำพฤติกรรมแบบนี้บ่ จะไปทำพฤติกรรมบ้าๆบอๆแบบนี้บ่จะไปจกขี้ดังใส่เพิ่นนี่นะ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันเป็นแบบนี้โอ้ยแต่ละตัวแต่ละตัว เออนะครับนะ แม่นแต่ละมือมันเอาเอาไปจากไหนแต่ละมือนี่เหรอ <laughs> โอ้อาการมันออกไงครับนะเป็นแบบนั้น อืม นะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ทุกคนก็มันถอยหมดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันหมดไปแล้วคำว่าอ่าความสงสารนะนะ มันไม่ใช่หรอกครับตัวนี้ อ่าเขารวยเขาได้ยิ่งกว่า F ทรง เอฟ ซี อีกนะครับนะ ตอนนี้ คนคนนี้ผมบอกไว้เลยครับไม่มีความจริงใจกับใครหรอกครับ อ่า ในอ่าต่อเมื่อใน วันไหนนะครับถ้ามันมีประโยชน์กับมันนี่โอ้ เต็มที่พอหมดผลประโยชน์ทีนี้เหมือนหมาครับพี่หวานสวัสดีครับ พี่เบียร์ พี่รัตนาพรุ่งนี้ช่วยกันไปอุดหนุนกางเกง เออกันนะคะ อืมครับผม เอาก็ช่วยๆกันอุดหนุนอุดหนุนนะครับนะ ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาขายแหละครับพี่น้องบ่มีเงินเอาทุนบ่ละ อืมก็ เอฟ ซี ดูคลิปดูไลฟ์ให้ก็พอแล้วนะครับนะ อืม
มันจะมีมาแบบเป็นช่วงอยู่หรอกของขาย
ใช่ผม
ส่วนใหญ่ก็เอาของในสวนของที่ตัวเองมี
ส่วนมากก็ของผมก็จะเป็นของในสวนแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มีอะไรก็เอามาขายนะครับนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะ ที่ซื้อช่วยนะครับเนาะ